มาครับมากินนำกันครับ แกะออกแล้วครับ แซ่บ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  สุกแล้วครับสุกแล้วครับหอมหอมครับ หอมหอมสุกแล้วไฟดับแล้วครับ หอมแห้งครับ โอ้ยหอมครับ เอ้ยหอมแห้งหอมแห้งโอ้ย หอมครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปกินนำกันครับ สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับจะพามาแกงเห็ดขอนครับ บ่แม่นครับหมกเห็ดขอนบ่แม่นแกงครับหมกหมกครับนี่ครับ เครื่อง หมกใส่แมงจีซอนครับ ใส่เครื่องลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ แมงจีซอนครับ พอสุกมาแล้วครับ เติมเครื่องปรุงครับ ใส่ชูรสลงไปครับ น้ำปลาร้า แซ่บแท้ครับ น้ำปลาอีกนิดนึง ครับ ให้มันเข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ หมกเห็ดขอนครับใส่แมงจีซอนครับแซ่บอีหลีครับ สุดท้ายครับ ลูกโดดครับ นี่แหละของแซ่บครับ เดี๋ยวใส่ใบตองห่อหมกครับ ตามด้วย ใบกะเพราครับ เดี๋ยวห่อใส่หมก หมกใส่ใบตองครับตอนนี้เดี๋ยวเราจังไปห่อใส่ใบตองครับเดี๋ยวจะหมกใส่ไฟใส่ถ่านไฟครับหมกห่อใบตองครับ ไปหาใบตองครับไปเอาใบตองครับ เราบ่ใส่ใบตองกล้วยครับ เราจะใส่ใบตองชาดครับมันจังหอม หมกเห็ดขอนใส่แมงกิกซ่อนห่อหมกด้วยใบตองสาดครับ ที่พ่อแม่มันพาเฮ็ดครับมันหอมครับมันแซ่บอีหลีครับหมกใส่ ขี้ถ่านไฟนะครับ คอยหอมเข้าไป หอมครับนี่ครับ เคยเห็นปะครับ นี่แหละครับ ต้นสาดครับใบสาดแต่ก่อนก็ไปเฮ็ดมองแผ่นครับนี่ เดี๋ยวหมกใส่ใบตองสาดครับ จะหาใบใหญ่ๆครับ ใบใหญ่มันอยู่เทิงๆครับ เฮ็ดได้จักหมกเฮ็ดหมกเดียวหรือสองหมก ครับ นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับใบตองสาดครับ เราจะไปหมก เห็ดขอนใส่นี่ครับมันจะได้หอมๆครับ เรียบร้อยแล้วปะครับไปห่อ นี่ครับได้ใบตองมาแล้วครับ ใบตองเขาก็จะห่องด้วยผักขาครับหรือใบชะอมครับ กับบักนาวสองเฟียงครับ นี่ครับ ได้สองห่อเฮ็ดได้สองห่อครับสองหมกครับ เอาชะอมกับบักนาวครับเปลือกมะนาวครับ ปาดไปสองเฟียงครับ มันจะได้กลิ่นหอม ของ ใบชะอมครับ กับกลิ่นหอมของมะนาวครับ ดับกลิ่นคาวของแมงจีซอน หอมครับ นี่ครับ หมกใหญ่ครับ สองหมก เออลูกโดดใส่นี่ ลูกโดดใส่ตัวนี้ไป อีกหมกหนึ่งครับ แซ่บครับ ใส่ลูกโดดเข้าไป ลูกโดดเข้าไป เนี่ยมาใส่ตัวนี้น้ำเดี๋ยว ไปเลี้ยงเลยครับน้ำก็เอาครับน้ำเนื้อมันอยู่นี่ครับ เทลงไปเลยครับ เดี๋ยวก็จะมาห่อ ตอนห่อครับ ครับ อืม มันก็สิมัดครับอันนี้ ห่อใส่ใบตองเรียบร้อยแล้วครับ ครับนี่ครับ ตอนจะมาเอาการกล้วยครับ มาหุ้มไว้รอบสุดท้ายครับ เพื่อให้มันหมักไว้ในนี่ครับตอนสุก จะหอมดีครับ นี่ครับ เรียบร้อยพร้อมที่จะมกแล้วครับ ห่อใส่ใบตองสาดแล้วครับเราก็เอา เปลือกกล้วยครับมาห่อไว้รอบนอกครับ เพื่อจะบ่ให้ใบตองสาดมันไหม้ไว้ครับมันจะได้หอมๆครับ ทำ ไม่กัดไปครับ เรียบร้อยครับพร้อมที่จะไปมกแล้วครับ สองมกครับ นี่ครับ หอมครับความมันจะสุกมันจะหอมครับมันจะมีความหอมเลยนี่ครับ ยังไม่กินน้ำกันครับยังไม่กินครับครับอย่าไปหมกแล้วครับ ก่อไฟครับ ต้องรอให้มันเป็นถ่านครับ ให้มันเป็นถ่านก่อนครับจึง เราก็ยังยัง จะเอาหมกมาตั้งได้ครับ กำลัง มันเป็นถ่านแดงๆก่อนครับ ติดถ่านแล้วครับ อ่า โอเคครับ ครับเอาหมกมาใส่ได้แล้วครับเอาหมกมาใส่ครับ ครับต้องใช้เวลาครับ มันหอมครับตัวนี้ มันจะหอมหอม ในใบตองครับ ไก่สุกแล้วครับไก่สุกแล้วครับ มาเบิ่งก่อน โอ้ยไม่ก้นแล้วบ่ เอื้อยนี่ครับข้างในจะสุกหอมครับนี่ครับ มันจะฆ่าใบตองกล้วยฆ่าการกล้วยอยู่ครับมันจะบ่ใหม่มันจะหอมข้างในครับนี่ครับ อีกจักหน่อยครับ เอาจนไฟดับผลละตอนนี้รอบนี้ สุกแล้วครับสุกแล้วครับหอมหอมครับ หอมหอมสุกแล้วไฟดับแล้วครับ หอมแห้งครับ โอ้ยหอมครับ เอ้ยหอมแห้งหอมแห้งโอ้ย อืม หอมครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่าไปกินน้ำกันครับ มากินกันครับมากินกันครับเสร็จแล้วครับ อืม มัดไว้อย่างดีครับ อืม อืมหอมหอมครับ อืม ชิมชิมดูครับ อืม มาครับมากินน้ำกันครับ แกะออกแล้วครับ แซ่บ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  โอ้ยแซ่บหลายครับเบิดแล้วครับ แซ่บหลายครับแป๊บเดียว บ่เหลือ